อันนี้เป็นดินปลูก ก็เอามากองแบบนี้ จะมีดินร่วน กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวปั่น แล้วก็เศษถ่าน จากนั้นก็จะมีขี้วัวหมักแกลบ ซึ่งผ่านการหมักมาอย่างดีแล้ว สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจาย์แว่นจะมาทำการปลูกเจ้าบอนกระดาษด่าง ซึ่งในการปลูกของผมนั้นจะเป็นการปลูกลงดิน อย่างที่เห็นตรงนั้น ผมได้เตรียมดินปลูกโดยการเอามากองไว้บนพื้น ทำไมผมจึงต้องทำแบบนี้ ไม่ปลูกใส่ตะกร้า ปลูกใส่กระถางหรือว่าปลูกใส่ในวงบ่อเหมือนกับ ทั่วไปที่เขาทำกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในขณะที่ทำการปลูกเนาะ ทีนี้เราก็มาลงมือปลูกกัน ที่ผมทำเป็นโคกปลูกแบบนี้เนื่องจากว่าเจ้าบอนกระดาษด่างนั้นมันจะมีความอ่อนไหวต่อ ความชื้น ยิ่งเมื่อเรามาทำการปลูกลงดินนั้น ช่วงหน้าฝนเวลาฝนตกดินมันจะมีความชื้นสูงจะทำให้ใบที่ด่างๆนี้โอกาสที่มันจะช้ำน้ำนั้นมีมีสูง ดังนั้นจึงได้ทำการปลูกแบบนี้ เพื่อที่จะให้เกิดการระบายน้ำได้ดี การกลบด้วยหญ้าแห้งหรือฟางแห้งหรืออาจจะเป็นพวกใบไม้แห้ง แต่เป็นการกลบแบบบางๆนะครับ ซึ่งการกลบแบบบางๆนั้นก็ เพียงแค่พอป้องกันการปะทะของน้ำฝนหรือว่าน้ำเวลาที่ เรารดลงไปเพื่อไม่ให้เกิดการชะล้างดินที่เราทำการพูนเป็นโคกขึ้นมานี้ ทีนี้หากเรากลบหนามากเกินไปมันก็จะเก็บความชื้น ความชื้นมันก็จะสูงมันจะกระทบต่อ เจ้าใบด่างนี้อันนี้ ตรงนี้ก็เป็นข้อควร ระวัง และเราต้องหมั่นในการตรวจเช็คดูว่าดินมันจะมีความชื้น มากน้อยอยู่หรือไม่ ดังนั้น หากเป็นหน้าปกติในการให้น้ำนั้นเราก็จะให้อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันให้ครั้งหนึ่ง โดยการมาเช็คที่ดินหากดินยังมีความชื้นอยู่เราก็จะยังไม่ให้น้ำเกี่ยวกับโคกดินนี้ หากเราเห็นว่าในในวันข้างหน้าโคกดินมันเตี้ยไปหรือว่ามันมันเล็กไปเราก็สามารถที่จะผสมดินปลูกแล้วก็ เอามากลบเอามาพูนขึ้นให้มันใหญ่ให้มันสูงขึ้นอีกก็ได้ หรือว่าเราจะเอาดินที่อยู่บริเวณรอบๆนี้ โกยขึ้นมา ซึ่งในก่อนที่เราจะโกยขึ้นมานั้น เราก็ควรที่จะเอาพวกปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักอะไรเอามามาใส่ก่อน ใส่บริเวณ ด้านนอกอย่างเงี้ย แล้วเราก็โกยกลบเข้ามา บอนกระดาษด่างก็จะได้อาหารอย่างเต็มที่ทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดี ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ที่สำคัญผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้าน ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะได้เอามานำเสนอในคราวต่อไป คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ